จากหน้าไพ่นะคะหมอเห็นมึงว่าคนคนนั้นนะมีสภาวะที่หยุดนิ่งไปนะคะ เพราะว่าอาจจะแบบ รู้สึกอึดอัดกับบางสิ่งบางอย่างไหม อาจจะทำอะไรไม่ได้ตามใจตัวเองหรือเปล่า ตรงนี้ก็คือมองว่าเดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารเองนะคะคุณ คุณอย่าเพิ่งคิดอะไรกับเขาที่ไม่ดีนะ คือตรงนี้คือมองว่าเขายังมีความรักให้คุณอยู่นี่ค่ะ รักคุณเหมือนเดิม หนึ่งถ้วยอ่ะ ถ้าเงียบไปเดี๋ยวมีการติดต่อสื่อสารเองนะคะ เขาต้องเดินต่อเหมือนเขาต้องการเดินออกจากตรงนั้นนะคะตรงที่เขาอึดอัดนะคะ หรือไม่ก็จะเดินทางมาหาคุณก็ได้นะ อืมใช่เดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารเองนะคะคุณถ้าเกิดว่าเงียบนิ่งกันไปนะ คุณอย่าเพิ่งไปแบบ ไปแบบไงตั้งดาบใส่เขาก่อนนะคะ แข็งแกร่ง เหมือนว่าเขาก็พยายามทำตัวเองแบบให้เข้มแข็งให้กลับมามีความสุขเหมือนเดิมแสดงว่าเขามีเรื่องคิดมากคิดเยอะนะคุณ เดอะสตาร์หรือไม่เขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีชื่อเสียงหรือเปล่า พอดีอ่ะคนที่เรามีชื่อเสียงมากเกินไปอ่ะคือมักจะเป็นแบบว่าเหมือนกับต้องอยู่จำกัดตัวตัวเองอยู่ตรงนั้น ซึ่งไม่สามารถทำอะไรได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของของความสัมพันธ์ อืม เขาเลยคิดเยอะคิดมาก เพราะว่าเขาทำอะไรไม่ดีได้ดีไม่มากกว่านี้หมอรู้สึกว่านะ คือที่เขาเองเขาอยากจะพยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะกับความสัมพันธ์เนี่ย ขอบคุณมากค่ะ